ใช่ลูก สุขสบายดี สบายดีทุกคนค่ะ
สบายดีปะลุง
รายงานตัว นี่ผู้นี้บ่ฮู้จักผู้นี้บ่คุ้นกล้อง <laughs> สบายดีเป็นอยู่ลูก บ่เป็นแน่แล้วการลูกสั่งลือ สุขสบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสำบายดียามบ่ายพี่น้อง ยามบ่ายเนาะผลงานเขยเฒ่าคืบหน้า ติดป้านทรายแล้วแล้วก็มุ่งแล้วเนาะเริ่มมุ่งแล้ว ข้างหน้านี่ได้ครึ่งหนึ่งละ เนาะผลงานเขยเฒ่าใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วได้นี่เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นรูปเป็นร่างงามเลย พากินเมื่อได้กับปินตอนหิวหิวบ่
สบายดีพี่น้องมันเลิกกินข้าว
โพดอะไรได้เขยเฒ่า พาบุกพี่ลึก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี มาเริ่มสุขุทุกคน เนื้อใต้ออกตก ตะเวนออกตะเวนลง
แซ่บอยู่บ่ซี่มือสาวเขา
ตะละเดียกับ สบายดีพี่น้องมา
แซ่บแน่กันบ่แซ่บสั่งให้หยุดหมดแล้ว
<laughs>
บ่แซ่บสั่งให้หยุดกินหมดแล้ว
พังดูว่า
บ่ได้บังคับแต่ข่มเหงให้ว่าโอ้ย
สาวนกกันยิ้มหน้าบ้านเห็นเฮือนสาวขาวงาม
เบาโอเคแล้วตำแตงมันนี่นะ
บ่ต้องหลีกเอาเฮากินโลดตามสบาย
ตำบักหุ่งมือนั่นนะยอม
น่า
น่า
ไปอีกเลยนั่นแหละ
ยอมว่ามัน
เหยาะกินบ่เป็นบ่
มันไปอยู่บ้านโพนบ่
อาหารมื้อนี้มีสามอย่างตำแตงแล้วก็
รสชาติแบบนี้
แกงหัวใจแล้วก็
ตาย
<laughs> กำลังลงย่องว่าเอ้ยมาโอ้ยอันนี้ก็คล้ายหนากัน จักว่าเป็นหยัง
ว่าเฮาเฮ็ดทำหนังแซ่บมันคือ ไอ้ว่ามื้อใดกินมื้อใดก็ผ่าน
กินไปได้ก็ฮือบ่
ผ่านอยู่มื้อนี้โอเคได้การยิ้มแล้วไปยิ้มบอก
เอาขายหนากัน เออตามมือนี่โอเคว่าสันเพิ่นก็บ่ปากแล้วสาวขาวผ่านแล้วมือนี่ สาวนกผัดขายหนาของป้าเม้าปรุง โอ้ย ขัวนะเด้สะ
เองเนาะ
สดน้ำน้ำ
มันเป็น
มะขามหวานบ่เขาต่อยนะ
อืม
เออหวานแห้งอยู่
อืมกลาง
เออซุปเนาะ
มาเบิ่งทั้งพี่แห่งกาเริ่มต้องย่องอยู่เนาะสีหน้า เฮือนเจ้าเขา เริ่มเป็นลูกเป็นละงามล่ะ
ตัววัดเท้าหนกได้ยินหน้าบ้านเท้าเขากับหน้าบ้านเฮือนนี่
สาวนกผู้มาซอยก็ยิ้มหน้าบ้านว่าโอ้งามแล้วว่าซั่น
มาได้เฮือนงามเนาะ
ได้เฮือนงามแล้วว่าซั่น นี่แต่มอบสิ่งดีๆให้ คนผู้ขาดผู้เคินเนาะเอื้อยละไม้เฮาทั้งเอื้อยอำพรแน่ น้องเก็บ
เดี๋ยวเห็นยิ้มเป้ยแล้วผู้ขากันนะ
<laughs> ยิ้มเปิดกะหิบผ้าสุกดิน <laughs> คันอยาก
บอกว่าตกรถฝนเลยบ้านนี่ว่าฉันบริยานว่า ตะกี้ฝนตกหันนั่งหนบพี่น้องเอ้ยยันเฮือน
ย่านเฮือนปีนยันเฮือนถล่มลงมา
ยันเฮือนพี่ บ้านตกรถว่าหันสินอนเบิ่งไว้ล่ะ
ไม่ตกก็บ่ได้ได้ตอนนี้ก็บ่ทันแล้ว มีแต่คน
ยังว่านะ
<laughs>
ถ้าแล้วจะคุยกัน
<laughs>
คนป่าอากาศนะ
ว่านี่คอยนึกว่าเฮ้อว่า
เซ็ตบ่
เด็ดแต่แท้ว่า
เมื่อวานนี่
ปุ๊บสายพื้นสายไผ่เข้าไปเมียนยันพ้นถือ
พูนเด็กๆหาเลาะกินมะขาม
แล้วผัดปลอกป๊อกแป๊กโอ้ยแห้งอยู่ว่ะ
มื้อนี้กับเขาวได้มาจากเนาะเอื้อละไม้แน่ สามัคคีกันได้กับเขาวมื้อนี้ได้แตงกวาก็ได้มานำ จานขิดเอาให้ป้าเม้าก็แบ่งมา แล้วก็ได้กล้วยตานีคันพยากก็เด้อกล้วยตานีก็มีปลานวลให้มา เอามาตำสู่กันกินคันอยากสม ต้องไปหาคอมาเครือคืน
ตำแดงเด้อ หาบนแดงน้ำปลามันตำเด้อ
มาตำใส่
ทำแดงบ่
แม่นหมดแดงแล้วก็ใส่มะเขือคืนโอ้ยสุดยอดแหละ หั่นตะไคร้ใส่น้อยหนึ่ง ตำกล้วยขักแล้วกล้วยตานี
เอ้ย
เมื่อ
บ่
นี้ผ่านพ้นไปเนาะ
ไม่ยังได้อยู่ในคอแล้วนะบ่เถอะ มันกินแล้วจ้ะสิ
กลับมาจากบ้านสาวเขา กลับไปเฮือนสาวแพงเนาะ กับเขากับผ่านพ้นไปเนาะสำหรับสร้างแล้วก็ ครอบครัวสาวเขาในคาบเพน แต่ว่าบ่แม่นเพนพี่น้อง บ่ายเคยเฒ่าบุกงาน อยากให้สำเร็จเนาะจนว่าบ่าย <laughs> จึงได้กินข้าวจึงพากัน ใส่อย่างใหญ่ติ เมากันมื้อนี้กับข้าวอันตำมื้อนี้ใส่ได้แซ่บว่าซั่น กินโจนเกี่ยง เลือบแม่นสิบ่ได้ล้างถ้วยล้างจาน <laughs> สาวเขาก็อักโพนบ่ปาก ที่แท้ ป้าเม้าปรุงให้เพิ่นเนาะ ทุกมื้อเด้อบ่ผ่านว่าซั่นตับ <laughs> เคยถามว่าบ่ผ่านมื้อนี้ผ่าน สาวนกไปขายหนาของบ่แม่นเอื้อยน้อยตำ บ่แม่นสาวเขาตำว่าซั่น เอานัวหัวม่วนหยอกกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหยิบผ้าบัดบ่แม่นซ้ำมาผัด เสื้อผ้าเต็มอัญญะอยู่ ลายมือมัวแต่ไปยังบ่ทันได้ซัก มี FC เพิ่นเว้ามาอยู่ว่า ใส่เครื่องซักผ้า มันคันสิใส่เฮาผัดอันบ่มีแท่งน้ำเนาะ มันพอดีกระเทินป้าเม้านะคันว่าใดอันนี้ก็น้ำบ่สะอาด จักสิใส่ฮอดมือใด ต้องเปิดถิ่มซะก่อนน้ำนะขุ่นขุ่นจนเหลือง ต้องเปิดถิ่มประมาณ3กะละมังหรือ2กะละมังอันนี้นะ เปิดถิ่มซะก่อนจึงเปิดใส่ได้ มันสิได้เจาะใหม่อยู่พี่น้องมันหลาย ขั้นตอนเนาะ คันว่าน้ำก็ดีแล้วก็ขาดซะอย่างหนึ่งมันก็ไข่ คันเอา ว่าตู้ซักผ้าก็อยากได้มัน แบบ ว่าตามใจตัวเองอยากได้ซะเนาะได้หรือบ่ได้ก็บ่จักว่าตามความคิดอยากได้อัตโนมัติเนาะแบบซักแล้วมัน ง่ายหั่นเด้ ให้มันสมกับเฮามันคนมัน เฮาอยู่ผู้เดียวเลยเวลามันบ่หลายเนาะเอาเข้าไปแล้วก็มันเละเอาโลดเนาะขาแต่ตากก็ยังไข่เด้ มันหลายเว้าเรื่อง อำนวยความสะดวกก็อยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ FC เพิ่นก็เว้าถึง เห็นป้าเม้าซักผ้ายามใดนี่ซื้อเครื่องซักผ้า <laughs> คือเครื่องซักผ้าผัดบ่จบผัดบ่มีแท่งน้ำบัดนี้มันต้องใส่แท่งน้ำ แล้วก็ใส่ได้อัตโนมัติเนาะให้มันได้น้ำขึ้นมา มันจังสิถึกระบบของมันเนาะจังสิสะดวก ก็เลยอดเอาซักเอาพี่น้องซักมือเอา หาเวลาเอานี่แหละเนาะ <laughs> ว่าเรื่องอยากได้นี่อิหยังก็อยากได้ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งเฮาเองมันสับมันบ่หลายเนาะทุนเฮาบ่หลาย อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะ เอาทีละอย่างอะนะ อันใดก็อยากได้ว่าซั่นซะ อ้าว ยังพันแง่วแง่วอยู่ เว้าถึงเฮ็ดเฮือนชาวเขานี่กำ ว่าเบิ่งว่ามันน้อยๆสำนั่นสำนี่แต่มันหนัก หนักกว่างานใหม่อีกเพราะว่ามันเป็นงานหื้องาน สอบงานแซมงานแก้ ยาก นี่แต่เสือตัวนานา ความอากาศบ้านเฮาบ้านป้าเม้านี่หนาวหนาว แต่เสือบักนานานี่ก็ยังหนาวอยู่ นี่ก็บ่อยากได้ คนผิวกาคนผิวอันแห้งแต่เก่าแห้งแห้ง มันหนาวแห้งกะแห้ง ก่อนอื่นเนาะป้าเม้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง FC ทุกคนเด้อที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ทั้งคุณตาคุณยายคุณป้าคุณลุงหรือว่าเอื้อยอ้ายแล้วก็ทั้งน้องยิ่งน้องชายเนาะพี่ป้าน้าอา อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเนาะ ก็ทั้งพี่น้องฝั่งไทยเนาะส่วนหลายก็พี่น้องฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องชาวลาวเฮาที่ไปอาศัยอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะที่เพิ่นเบิ่ง ทุกๆบ่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบอกขอบใจหลายๆ ก็ดีใจอยู่เนาะที่ว่า เฮาได้สร้างคุณงามความดีแต่ละมื้อละวันเนาะก็ถือว่าบุญหลายสายยาวที่ เฮาได้พบได้พ้อ ผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นมีใจบุญสุนทาน ช่วยเหลือผู้ขาดผู้เขินหั้นนะ ทั้งป้าเม้าเองก็ได้เป็นสะพานบุญก็ถือว่าเป็นบุญหลายอีหลี ก็ดีอกดีใจเนาะ ดีใจแล้วสิให้เต้นให้พรก็บ่แม่นเนาะก็ดีใจหุ่มๆอยู่ทางในนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าเลยอย่ากลัว ก็ดีใจเนาะก็สิเฮ็ด คุณงามความดีไปเรื่อยๆเนาะส่วน ทั้งเอื้อยหรือว่าผู้ใหญ่ทุกคนที่เพิ่นช่วยเหลือเฮามานี่เพิ่นก็ บ่ได้ต้องการหยังดอกเนาะ ก็คือเพิ่นต้องการ เห็นเฮาได้ อยู่ดีกินดีหรือว่าบ่อนอยู่อาศัยที่มันดีเนาะ คันเฮาไปถ่ายเฮือนได้อันเพบ่เป็นตาเพิ่นก็ซ่อมแซมให้ใหม่ ก็เพิ่นอยากให้ เฮานี่เป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ดุหมั่นขยันเพียร แบบบุกบืนเนาะแล้วก็กระตือรือร้นกับเวียกกับงานสิ่งที่ เฮาสมควร ช่วยกันก็ช่วยเนาะให้มีน้ำมุกน้ำใจ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ป้าเม้าก็เว้าอยู่เว้าหลังไมค์เนาะเว้าน้ำพี่น้ำน้องก็เว้าอยู่เว้าหลังไมค์ ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ต้องการหยังดอกก็ต้องการให้ มีน้ำใจเนาะมีน้ำใจแล้วก็ให้ดุหมั่น ให้กระตือรือร้นก็เว้าอยู่เนาะ เว้าอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เว้าไปเบิดดอกเว้าไป บางคนที่เฮา แบบใกล้แน่หั้นนะ ที่เว้าได้ที่ว่าเว้าอีหลีอะลอนี่คือเว้าบ่าวเค เว้าจนหัวโปกหัวโลกพี่น้องเอ้ย อ่ะจังได้กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ทุกเพื่อนที่เฮาเข้าไปสอนเฮาก็เว้าเฮาก็แนะนำทุกเพื่อนหั่นแหละพี่น้อง เว้าให้เข้าใจเนาะว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยนะ เพิ่นบ่ได้ต้องการหยังเพิ่นมีแต่ให้เฮานะดุหมั่นขยันเพียรชอบทำมาหากินแล้วก็ให้มีน้ำใจซอยเหลือกันฮักแพงกันเนาะ ก็เว้าทุกเฮือนแต่ว่าเฮาก็เว้าเป็นขอๆเว้าบ่หลายเนาะ แต่คือ ผู้เว้าหลายก็เว้าอยู่เนาะคือ พี่น้องเฮาเองนี่แหละที่เฮาเว้าหลายเนาะ อ่ะแล้วก็เฮาฮักคือพี่คือน้องหั่นแหละเนาะจังเว้า อันใดก็บ้านหนึ่งเมืองเดียวพี่น้องเอ้ย เว้าก็เว้าย้อนความหวังดีเนาะหวังดีเฮาจังเฮ็ดดีเฮาจึงซอยแม่นบ่ เฮาเสียเวลาไปนี่ก็บ่แม่นน้อยนี่แน่น้ำยังบ่ได้อาบพี่น้องเอ้ย ความว่าเล่นตั้งแต่เช้าพุ้น นึ่งข้าวไว้แต่เช้า ฮอดบ่ได้ช่วยเอิ้นให้เช้าอาด มาช่วยข้าวให้เอื้อยนี่เด้อเอื้อยสิไปธุระว่าไปหาสร้างแต่เช้าๆพุ้น กลับมาเพื่อก็มาก็แม่นอีหลีเว้าไว้ก็แม่นชมความเว้าอีหลี ไปหาอยู่เฮือนบ่เห็นนำพุ้นฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาพุ้นเนาะ ไปหาสร้างเมื่อวานนี่ไป ก็บ่สำเร็จจนค่ำเมื่อวานนี่ก็หาสร้าง เพื่อไปถามผู้นั้นผู้นี้ไปโอ้ไปล้มโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นง่ายเนาะแต่บ่แม่นง่ายแต่ว่าความตั้งใจของเฮาหั้นนะมันก็ต้องได้ มันก็ต้องพ่อแหละบ่พ่อคนใดก็คนหนึ่งเลยเนาะที่ว่าสิมาเฮ็ดให้เฮาหั้นนะเพราะว่าเฮามีความตั้งใจว่าซั่นซะ คลิปนี้ป้าเม้าสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะให้ช่องป้าเม้าแน่แล้วต่อไปนี้ป้าเม้าสิตากผ้า บัดนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี โอ้โห